เจ้า มาดู มาส่องหอย แต่ไหนได้ โอ้ น้ำขึ้น น้ำนักขนาด ทั้งจะแหล่งนี่แหละ มีทั้งหอย มีทั้งปู ตี้เขาไปดองอะ ตอนนี้น้ำมันขึ้นเจ้า ก็เลยบ่ส่อง ก็เลยบ่ หวานแดด แดด แดด มาส่องหลอกกัน แล้วก็จะเดินมาแอ่วชายหาดกะเปาะเนาะ หนาวน้อย หนาว ชายหาด ผู้คนนะช่วงนี้ ทำก๋านทำงานกั๋นหมดละ วันนี้พอดีเขาเจ้าหยุด ก็เลยได้ทำงาน วันนี้วันหยุด อันนี้บ้านพักตากอากาศ ว่าอย่างว่า มีต๋าเหีย โอ้ ไก๋นั่นกะ ในตั๋วเมือง บ้านใก้ตั๋วเมือง นี่แหละ ลงเล่นน้ำ โอ้ ถ้าหิมะลงเน่อ ฝรั่งมันจะลงอาบน้ำแข็ง น้ำนี่มันขึ้นแล้วก็ มันลงแล้วก็สั่นยองๆๆๆ กั๋นเน่อ แต่ว่าจะมีห้องอบอยู่ ฝรั่งมันจะมา อันนี้ก็จะนี่เนาะ ก็ตี้บ้านนั้น ตี้รถแคมปิ้งนะ จอดอยู่ปู๊นกั๋นขาวๆ นะ อุ้ย ส่องน้ำทะเล เดี๋ยวไปซอกผ่อหอยกั๋นเตื้อ มันมีหอยอยู่สัก มันมีหอยนางรม แล้วก็หอยแมลงภู่ แต่หอยแครงนี่บ่ฮู้ว่าอยู่จุดไหน แต่เขาก็ว่ามีอยู่จุดปู๊น แต่ถ้าไปปู๊นก็คงบ่ได้ไปแล้ว เพราะรถมันบ่ได้โหลดสูง มันมีรถสูง ปื้นมันนั่นต่ำ กลัวไปขูดใส่หิน ขูดใส่เข้า ตางมันบ่ค่อยดี ตางมัน ตางโขดหิน ก็จะมาโขดหินมาเลยนะ ส่องเข้าไป โอ้ มีกระเฟืองขาวๆ นั่น ขาวๆ หอยกั้นใจ๋ กั้นใจ๋ อันนั้นหอยแมลงภู่ เอ้ย หอยนางรมนั่นนะ ขาวๆ นั่นนะ ก็ก้อนหิน น้ำก็หลายต๋าเนาะ แต่ฮู้อยู่ว่าจุดเนี่ย หอยทั้งนั้น ทั้งหอยทั้งปู ตอนนี้น้ำมันขึ้น นี่เนาะ แดง